ตึงๆเลยโอเคมาติดเราติดโคนนะมาถึงอุ้ยติดโคน2ครั้งติดเลย อู้3ครั้งเลยทุกคนอู้ติดโคนดีป่ะ เฮ้ยตีบ้านเร็วตีบ้านเร็วทุกคน เฮ้ยมีโอกาสชนะแล้วเนี่ย เรียบร้อยเฮ้ยชนะเฉยทุกคนคิดว่าจะแพ้นะครับ สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นนะครับ PVP นะครับ ID ป้ายเหลืองของผมนั่นเองนะครับก็คือผมจะมา test ตัวบินของเรานะครับทุกคนที่เราปั้นมานะครับเมื่อตอนเช้านะคือผมทำ max แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ผมไปสุ่มเนี่ย ไอ้ความสามารถเนี่ยผมว่าจะเอาไอ้เนี่ยเครื่องสุดท้ายนะแม่งไม่ได้นะครับ2ใบนะก็คือมันวนกลับมาที่หยุดปฏิบัติการชั่วคราวเหมือนเดิมนะครับต้านนะต้านหยุดนะครับทุกคนมาเราไปเล่นกันนะครับทุกคนอันนี้คือผมลองเล่นแล้วนะครับทุกคน ผมลอง test ดูแล้วนะครับทุกคนตอนที่เราเล่นถ้าเกิดว่า ทีมไหนที่มีกัปปะแล้วก็มีการบินเนี่ยคือเราสู้ไม่ได้เลยนะคือกัปปะเนี่ยมันตีไอตัวยืนเราเนี่ยแป๊บเดียวตายเลยนะครับทุกคน มาแล้วผมไปเล่นให้ดูกันนะครับทุกคนอันนี้ก็ขนนกนะครับถ้าเกิดขนนกเบิดนะผมก็จะซื้อขนนกแล้วก็มาเล่นให้ดูนะครับทุกคนคือผมอยากไปทองหนึ่งให้ได้มากๆที่สุดนะเพราะว่า ID นี้นะครับยังไม่เคยขึ้นถึงทองหนึ่งเลยนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับผมเพิ่งขึ้นถึงทอง2นะครับเมื่อสักครู่เลยนะ เมื่อประมาณช่วงตอน33นาทีที่แล้วเนี่ยทุกคน ที่ผมเล่นขึ้นมาได้นะผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่า ID นี้นะครับขึ้นสูงสุดนะอยู่ที่ ทอง2นะครับเอ้ยทอง3นะตอนนั้นแล้วผมก็ลองมา test ดูนะครับโอเคทีมนี้นะผมก็คัดทีมมาแล้วนะครับทุกคนผมจะตีทีมนี้เป็นทีมแรกนะครับทุกคนเพราะว่าเขาไม่มีการบินนะครับแล้วก็ไม่มีกระปะนะครับทุกคนในการเล่นนะครับผมก็จะคัดทีมสุ่มทีมตีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตีทุกทีมเลยเนี่ยไม่ไหวแน่นอนนะครับมันต้องคัดทีมตีนะครับเพราะว่าเราเป็นป้ายเหลืองด้วยนะครับทุกคน แต่เป้าหมายของเราก็คือจะไปทองหนึ่งให้ได้นะครับไม่ได้ มันจะได้หรือได้เอ้ยมันจะได้หรือไม่ได้ก็ลองดูนะครับทุกคนนะ แต่ว่าตัวบินของเราเนี่ยแป๊บเดียวนะครับถึงหน้าบ้านแล้วก็ตีแรงมากๆเลยนะครับทุกคน แต่ว่าข้อเสียของเราเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราโดนเขาใช้ไอเทมอะไรต่างๆเกมมันจะพลิกแน่นอนนะครับ โอเคครับเกมแรกเราก็ชนะไปได้นะครับทุกคนตอนนี้แต้มเรามาอยู่ที่ 1,393นะครับทุกคนนะแล้วก็เป็นเวลา3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับเนี่ยถ้ามีกระปะเนี่ยคือเราสู้ไม่ได้เลยนะครับถ้า ถึงว่ากระปะเขาจะเป็นเกียร์ดีหรือไม่ดีเนี่ย ยังไงเราก็สู้ไม่ได้นะครับ โอ้ทีมนี้นะครับทีมนี้ไม่มีการบินเนี่ยเราน่าจะสู้ได้นะ เขามีการบินไม่ไหวตัวนี้ตัวธนูมันยิงตัวบินได้นะครับ แต่พลังโจมตีมันน้อยนะทุกคนเราน่าจะไหวนะ เดี๋ยวเขาไม่มีเพิ่มแร่นะโอเคมีแร่คูณ2น่าจะไหวนะครับทุกคนเดี๋ยวลองดูนะ มันต้องลองดูนะครับเพราะว่าทีมแบบนี้ยังไม่เคยเจอนะทีมตำนานที่เป็นตัวละครเมตาเก่าๆนะผมยังไม่เคยเจอเนาะ เจอแล้วผมก็จำไม่ได้นะทุกคนนะเล่นไปก็ลืมไปนะโอ้แต่ว่ารอบนี้นะครับ โคน2ตัวติดดีมาก โอเคตีป้อมไปอู้ตีป้อมเข้าน้อยมากทุกคน เขาตำนาน93เองนะ โอ้โหเขาพัดเราเราก็พัดกลับนะครับ เนี่ยตอนนี้เราจะแพ้นะเพราะว่า จังหวะที่เขายำไอเทมใส่เราเนี่ยโอ้เราเนี่ย มีโอกาสแพ้สูงมากนะครับเพราะว่าตัวละครเขาจะมาเยอะนะครับเนี่ย ไม่ไหวไหวไหมวะเขาเริ่มตีเข้าป้อมแล้วนะตอนนี้ ป้อมเรา84โอเคอุ้ยชนะได้ทุกคนโอ้โหคิดว่าจะแพ้แล้วนะครับทุกคน โอ้ตำนาน93เลยนะครับ ก็คือป้อมเขาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนั่นเองนะครับทุกคนโอเค เรามาถึง 1,400 แล้วทุกคน ต่อไป 1,500 นะครับ โอเคครับทีมนี้เราน่าจะไหวนะทุกคน โอเคผมว่าผมน่าจะไหวนะจากที่ผมคิดดูนะครับไหวไม่ไหวไม่รู้แต่ว่า ลองตีดูก่อนนะครับ ไปครับ step แรกมาก็ปล่อยตัวบินไปสัก3ตัวก่อนนะครับนี่โอ้โหมาถึงก็ใช้ item เลยว่ะ โอ้โหตัวบินเราตายหมดเลยนะครับ โอ้โหงานเข้าเลยว่ะแบบนี้ ผมจะปล่อยตัวบินไปแค่2ตัวพอนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีตัวยืนนะครับ ต้องใช้ item เอาตัวบินของเราให้มันรอดก่อนนะตอนนี้ โอเคครับทุกคนเราตีโอ้โหเรียบร้อยแบบนี้เราแพ้แล้วนะ ถ้าเกิดเขาพัดมาอย่างนี้เรียบร้อยเลยนะครับไม่รอดนะครับ เนี่ยเราแพ้จุดเปลี่ยนของเกมในการเล่นสายบินป้ายเหลืองนะครับมันจะอยู่ที่การใช้ item นะครับ ถ้าเกิดว่าโดนเขาใช้ item มาเราก็ไม่รอดนะครับเพื่อนๆนะครับไม่มีตัวการบินนะ โอเคไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ9ดาวยกทีมเลยทุกคน รอดูครับไปลุยกันดูนะครับทุกคน ถ้าเกิดเราไหว ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับทุกคน เราต้องพึ่งดวงหน่อยแหละทีมนี้เพราะว่าเขามาแบบตึงๆเลยโอเคมาติดเราติดโคนนะมาถึงอุ้ยติดโคน2ครั้งติดเลย อู้3ครั้งเลยทุกคนอู้ติดโคนดีป่ะ เฮ้ยตีบ้านเร็วตีบ้านเร็วทุกคน เฮ้ยมีโอกาสชนะแล้วเนี่ย เรียบร้อยเฮ้ยชนะเฉยทุกคนคิดว่าจะแพ้นะครับ โอเคแต่ว่ารอบนี้ติดโคน3ครั้งติดเลยนะเฮ้ยเวอร์อยู่นะทุกคน โอเคโอเคโอเค เตรียมเรามาที่ 1,500 แล้วทุกคน2เกม ประมาณ3เกมนะ ขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเราชนะ3เกมนะ ขอนิดนึงนะครับทุกคนผมจะไปถึงทอง1แล้วเนี่ยไอดีนี้นะครับยังไม่เคยขึ้นทอง1เลยนะเพื่อนๆทีมนี้เขามีตัวบินแต่เขาไม่มีการบินนะ น่าจะไหวนะเพื่อนๆ โอเคผมว่าผมน่าจะไหวอยู่เพราะว่าตัว damage เขามีประมาณ 2-3 ตัว แต่ตัวบินของเขาเนี่ยไม่แรงนะตัวนี้เพราะว่าเขายังไม่อัพเวลเลื่อนขั้นอะไรต่างๆเลยนะทุกคน แล้วก็ตัวนี้มันเดินช้าด้วยนะครับ โอเค เฮ้ยติดโคนอีกแล้วโอ้โหรอบนี้ไม่ติดมา โอเคปล่อยประมาณนี้พอครับรีบปล่อยตัวบินไป เอ้ยไม่ใช่ดิตัวยืนตัวพื้นนะตัวพื้นดินนะ โอเคครับโอ้เราตีบ้านไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ โอ้แต่ว่าเราโดนแร่ทุกคน ผมพัดก่อนเลย โอเค เราเกือบแพ้นะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้นี้เขากำลังกดพัดเรานะครับ เพราะว่าถ้ากดพัดมาเนี่ยเราโอกาสแพ้สูงนะครับทุกคนโอเคครับเราชนะได้แล้วทุกคนประมาณอีก นิดนึงนะครับทุกคนเราจะขึ้นแล้วท้องหนึ่งนะนิดเดียวนะครับ อู้แต่ว่ารอบนี้เราชนะมา3เกมติดแล้วนะ ไม่ธรรมดาเว้ยทุกคน คัดทีมนะครับทีมตีไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับถ้าไปทองหนึ่งได้ก็ สุดยอดแล้วนะทีมผมนะเนี่ยเราชนะมาประมาณ3เกมติดแล้วโอเค ทีมนี้นะครับโอ้ตัวบิน2ตัวมีการด้วยไม่ไหวนะครับไม่ไหวอย่างแรงเลยนะทีมนี้ กับปะมาไม่ไหวนะครับ รียาวๆนะครับทุกคนเจอกับปะผมรีทิ้งตลอดนะครับกับปะการบินอะไรพวกนี้แล้วก็ทีมตึงๆเนี่ย เราสู้ไม่ได้อย่างแรงนะครับ โอเค ทีมนี้เนี่ยทุกคนไม่มีตัวกันบินนะ แต่เราจะไหวไหมวะทุกคน เดี๋ยวเราต้องลองดูนะครับทุกคนไหวไม่ไหวไม่เราค่อยว่าที่หลังนะครับแต่ลองดูก่อนนะเพราะว่าเขาเวลไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคนบ้านเขาน่าจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ ตัวบินแล้วน่าจะตีเข้านะครับทุกคนนะ โอเคโคนติดโอ้โหติดรอบเดียว โอเคโอ้โหมาถึงก็ซัดเราอย่างนี้เลยนะ จะไหวไหมวะทุกคนตัวบินเราก็ล่วงมาแล้ว1ตัว นี่ตัวมันถึงบ้านไวอยู่ทุกคน ตีบ้านเข้าน้อยไปหน่อยนะครับ ใช้แข็งก่อนเฮ้ยจะแตกแล้วนิดเดียว ยืนให้ได้ยืนให้ได้ทีนึง สวยทุกคนสวยงามครับ สี่เกมติดแล้วทุกคนแม่งเกือบแพ้นะเพราะว่าเขามาอุดหน้าบ้านเราเลยทุกคนโอเค ทองหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนโอ้โหผมดีใจว่ะ โอ้โหโคตรดีใจนะทุกคนผมต้องแคปรูปก่อนนะครับผมแคปรูปแป๊บนึง ผมลืมเฉยนะทุกคนผมแคปรูปไม่เป็นนี่เป็นปัญหา อ้าวสวยจัดนะครับทุกคนอันนี้ผมย้ายมาเล่นใน iPad แล้วผมแคปรูปไม่เป็นนะครับ ทุกคนนะกว่าจะหาวิธีแคปรูปเจอนะครับทุกคนเนี่ยผมใช้ตัวนี้เอานะของ Apple นะ แคปไม่เป็นนะครับทุกคนใช้มาตั้งนานนะครับแต่แคปรูปไม่เป็นนะนี่ผมเล่นใน iPad นะครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนเราก็ได้เพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรวะขึ้นท้องหนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ พอละทุกคนตกก็ตกนะไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสเราขึ้น1ทอง1ได้แล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนใครชอบคลิปเล่น PVP แบบนี้นะ เดี๋ยวรอบหน้านะครับเราดูว่าเราจะไปถึงเพชร3ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เราเอาถึงทอง1ก่อนนะครับทุกคน ก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดติดตามผมเอาไว้ด้วยนะครับ